มาต่อจากเมื่อกี้นะ นี่เป็นกระดาษธรรมดา นี่ครับกระดาษธรรมดาสีขาวๆผมจะ ใส่ปากกาตัวนี้ธรรมดาครับเป็นปากกาตัดเส้นธรรมดา ครับ ปากกาธรรมดา ใส่ปากกาตัวนี้เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วครับ เอาใส่ปากกาตัวนี้เข้าไปแล้ว โอเคนะครับ ถ้าผมจะใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นรอยอย่างนี้ จะเป็นรอยตรงๆครับ นะ นี่เราปากกา น่าเป็นปากกายังปากกายังอยู่นะ ดูครับ ดูง่ายๆนะครับปากกา ยังชัดเจนครับ ปากกา โอเค กลางอยู่นี้ครับ ผมจะม้วน มัน ดูดีครับ กลางอยู่นะครับ กลางอยู่นะ เอาจะออก จะไม่มาแต่ตอนนี้ดูครับ โอ้ช่าง ตัวหนึ่ง รับหนึ่ง ไม่มีกันอะไรครับ นี่ไม่มีรู้ว่ามันเป็นปิดหมดแล้วครับ หนึ่งสองสาม ปากกาหายไปแล้ว โอเคครับ แล้วก็ คน ผมชอบคนนี้ ชอบ คนเสกไพ่ นะครับ นะครับ หนึ่งสองปึ๊บ ครับ ครับหนึ่งสอง สอง ขอเราไปก่อน หนึ่งสอง ไปหาครับ นะครับ ไม่ค่อยเก่งอะไร เอาเงียบเหรียญบาทเหรียญ5 บาทนะครับของแท้หักไม่ได้ครับ เลือกหักไม่ได้ ผมจะ ทำแล้วก็เหรียญหายครับดู รับหนึ่งสอง รับ เหรียญอยู่นะครับ ดูนะครับ เราเหรียญหายแล้ว ผมจะ เสกเหรียญนี้มือก่อนครับ หนึ่ง ลอง ดูดีครับ มือเปล่าครับ มือเปล่าหนึ่งสอง ครับไม่มีอะไรครับมือผม ก็เป็นเหรียญห้าอย่างนี้ครับ มันก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะ ผมชอบมาตบอ่านนะตัวนิ้ว ครับตัว
ได้
หนึ่งสอง นะ เนี่ยขอบคุณครับ ผมค่ะแล้วก็จะได้เจดา เนี่ย